ไอเดียบรรเจิดนำทุเรียนมาทำข้าวหลามเลิศค่ะ เกษตรกรชาวพังงาค่ะผุดไอเดียนำทุเรียนมาทำข้าวหลามนะคะ ทุเรียนที่นำมาเป็นทุเรียนพันธุ์สาลิกานะคะ เจ้าของสวนทุเรียนลุงจี๊ดนะคะ นางสาวบุษบากร ณ นครนะคะ ได้ปิ้งไอเดียนี้นะคะ โดยการสร้างมูลค่าเพิ่มทุเรียนพันธุ์สาลิกาค่ะ ที่ตกคุณภาพแล้วไม่สามารถจำหน่ายผลสดได้นะคะ นำมาแปรรูปเพิ่มมูลค่านะคะ โดยทำเป็นข้าวหลามค่ะ รสชาติทุเรียนสาลิกานะคะ โดยมีส่วนผสมหลักอย่างข้าวเหนียว น้ำกะทิ น้ำตาลทราย เกลือ แล้วก็แน่นอนวัตถุดิบที่สำคัญคือเนื้อทุเรียนสาลิกานะคะ นำมาตักใส่ในกระบอกไม้ไผ่สีสุกนะ แล้วนำมาเผาด้วยเตาเผาข้าวหลามค่ะ ที่คุณโรชนินม่วงเพชรนะคะ ประธานเครือข่าย Young Smart Farmer คิดค้นและก็พัฒนาค่ะ เมื่อเผาข้าวหลามสุกแล้วก็จะมีกลิ่นหอมชวนน่ารับประทานทีเดียวค่ะ รสชาติจะมีความคล้ายกับข้าวเหนียวทุเรียนที่เป็นขนมหวานดั้งเดิมค่ะ แต่เมื่อมาเป็นข้าวหลามจะมีรสชาติที่หอมมากกว่าจากการเผา และมีกลิ่นหอมของไม้ไผ่ รสชาติหวานมัน ผสมกับเนื้อทุเรียนหอมๆนะคะ บอกได้คำเดียวเลยว่าร่อยจังหู้